นี่คือ toner pad สีดำ มีใครเคยอธิบายไว้ไหมว่าทำไมเราถึงมี toner pad แค่กระปุกเดียวไม่ได้ แล้ววันนี้ก็ไปโดน Her Highness มานะคะ ทั้งสองสูตรเลย ถ้าถามเฟิร์นว่าในบรรดาที่ใช้มาเฟิร์นชอบตัวไหนสุด เฟิร์นชอบตัวนี้ของ Mediheal นะคะ
เขาจะเป็น Tea Tree นะคะ เหมาะกับผิวเป็นสิวมาก ปลอบประโลมได้ดีมาก
แผ่นเขาก็มีความแบบไม่ใหญ่เกินไปอะเฟิร์นชอบตรงนั้น คือเฟิร์นแอบรู้สึกว่า toner pad ที่มันเล็กแล้วแบบสามารถแบบแปะตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยมันค่อนข้างสะดวกกว่า ส่วนในนี้ที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยปิ๊งก็คือน้องคนนี้ Skin Food เพราะแผ่นของน้องเลยหลักๆนะมันหนามากๆหนึ่งแผ่นน่ะ เขาสามารถฉีกออกมาได้อีก แต่บางทีคือฉันต้องฉีกเหรออะไรเงี้ย คือแบบอยากได้แผ่นบางๆไปเลยนะคะ ต่อมาที่ชอบนะคะ ชอบของ Neatly อันนี้มากเหมือนกัน ตัวนี้อ่ะเฟิร์นรู้สึกว่าทำให้ผิวแบบเย็นมาก แล้วก็ปลอบประโลมได้ดีมากเลยนะคะ ส่วนน้องคนนี้จะเป็นของ Lala Recipe นะคะ ในเรื่องของ texture แล้วก็แผ่นน่ะเฟิร์นชอบของ Lala Recipe มาก คือแผ่นของเขานะมันเป็นแบบเจลลี่เจลลี่อ่ะ แล้วก็แบบฉ่ำมากๆนะคะ ก็คือช่วยเรื่องชุ่มชื้นแบบความกระจ่างใสอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตัวที่เฟิร์นปิ๊งที่สุดอยู่ดีนะคะ ปิ๊งที่สุดคืออันนี้ยังคงพูดอยู่นะ โนสปอน ใดๆ วันนี้ไปเดิน EVEANDBOY มา ก็กะจะไปหาซื้อน้องคนนี้แหละ แต่ว่าว่าไม่เจอน้องคนนี้นะคะ ก็เลยโดนคนนี้ตกมาเป็นของ Her Highness แล้วก็คนขายคือแบบ persuasive มากโหบางมากทุกคน สูตรนี้จะช่วยปลอบประโลม เติมน้ำนุ่มมาก มาดูสีดำกันบ้าง อันนี้น่าสนใจมากเลยเพราะเป็นสีดำ แน่นอนว่าตัวนี้ก็จะเป็น charcoal นะคะ ความรู้สึกก็คือนุ่มมาก ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของให้รูขุมขน รูขุมขนกระชับ ทำให้ผิวสะอาด ไว้ใช้ Her Highness สองตัวไปสักพักแล้ว มารีวิวให้ฟังแล้วกันว่าโอเคไหมชอบไหมโอเคไปละบ๊ายบาย